สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทาง เลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ดันแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคนคอหวยเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้า02เลยจ้ะงวดนี้เอาตัวชุดเต็มไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะรอชุดตัด เพิ่นบอกว่า436เพิ่นเน้น43กับ36เนาะจ้ะส่วน426 4226 406 4006เป็นตัวรองเนาะจ้ะเกิดมาเพื่อรวยคนคอหวยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาคันเพิ่นให้แม่นก็คือเข้า3ตัวเลยเด้พี่น้องสำหรับแนวทางของคนคอหวยเนาะจ้ะ อ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแล้วแต่ดวงว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มางวดที่แล้วเข้า02เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นมี29 21 01 03 21 19 56 67เนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่าง เด่นดวงไทยว่าสั่นสำหรับแนวทางของ SKE เนาะค่ะเด่นล่างงวดที่แล้ว6กับ1มา66เนาะจ้ะงวดนี้8กับ3ตัวไหนจะมา3ติดดับยายไพ่เหลือ8ตัวเดียวแต่ว่าผู้น้องผู้ใดมัก3ก็จวดจ้าได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะพอทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะจะเชื่อหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขดับอย่าเชื่อเยอะขนาดดับอาจารย์ดับแม่นๆก็ยังหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนเนาะค่ะ เด่นล่างเนาะค่ะแอดทอนงวดที่แล้วเด่น6มา66เนาะจากงวดนี้เด่น0 0อะไรดีเนาะค่ะเนาะ08ว่ะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนเนาะจ้ะเนาะ2สูตรหวยชุมแพ งวดที่แล้ว2กับ3มา3เนาะจ้ะงวดนี้6กับ7เฮ้ย6กับ7คือเลขยายไพ่เลยเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาชนกันอยู่ที่7 2สูตร7อะไรดีเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสอนนั่นไงท่านยายไพ่บ่ลงก่อนยายไพ่ก็สิถือว่าไปหลอกข้อมูลเขาเจ้ามาเนาะ6กับ7คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้แนวทางของแอดสอนงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเนาะงวดนี้6กับ7เหมือนเดิมเนาะค่ะสำหรับแนวทางแอดสอนเนาะคันยายไพ่บ่ลงก่อนก็แสดงว่ายายไพ่ไปหลอกสูตรมา แต่ว่างวดนี้ยายไพลงก่อน เพิ่นเพิ่งจะลงมื้อเช้านี่เนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางของแอดสอนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเดินดีสูตรเก่าเนาะจ้า 9012 มาโตเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดก่อนเกมเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าขนมไทยเด้อว่าซั่น 694 961 491 461 จวดจาดเด้อว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสองตัวเพิ่นเนาะจ้า เพิ่นให้มาชุดเน้นอยู่ที่ 63 69 93 98 91 และ 94 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไอคิวเนาะค่ะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า 8304 3 ตัวคือ 683 604 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่เพ็ญศรีเกตว่าซั่น วิ่งบน 0 กับ 6 มาโตว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะค่ะ ครบ 2 ตัวหรือ 3 ตัวบนว่าซั่น 024689 แนวทางของแอดปูเนาะค่ะ งวดที่แล้วแอดปูน่าจะเข้า 02 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 100 บน 3 ตัวมาตัวว่าซั่น งวดที่แล้วเข้า 2 เนาะจ้ะ งวดนี้ 135 มาโตสำหรับแนวทางแอดยื่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางปู่ชัยเนาะค่ะ ปู่ชัยบอกว่าสูตร 10 หน่วยบนล่างว่าซั่น มาได้บนล่างเนาะค่ะ เน้นหน่วยล่าง 873 มาโตว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดมักกะจั่งจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนว อันเมื่อคืนยายไพขอบคุณแอดทิวาหลายๆเนาะค่ะ เพิ่นส่งข้อมูลมาให้ยายไพเมื่อคืนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ยายไพกะบ่กล้าทักไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็เกรงใจเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อแอดทิวาเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แอดทิวาลาวให้เลขวิ่งสูตร A มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเด่น 6 เพิ่นเฮาก็จะลงงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 6 ล่าง 60 ติพี่น้อง 60 หรือคะ แต่ว่ายายไพได้ 5 มาล่างได้พี่น้องงวดเนี้ย ได้ 5 มาล่างเนาะค่ะ กะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ แอดที่ว่าจะ 65 หรือ 60 เนาะค่ะ ว่าไปตามสูตร อันนี้คือวิ่งระยะสั้นแนวทางของแอดที่ว่าเพิ่นหายไปโดน เพิ่นเพิ่งจะลง กะขอบคุณหลายๆเด้อ ยังคิดฮอดยายไพศรียังส่งเลขมาให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้แนวทาง 3 ตัวบนคนศรีเกษพี่น้องมาแล้วผู้ใดรอเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้า 02 เนาะพี่น้องเนาะ 202 งวดนี้เพิ่นบอกว่าจะลงอีกสูตรหนึ่งอยู่ ย่านมันหลุดว่าซั่นพี่น้อง เอาสูตรนี้ไปก่อนเนาะจ้ะ แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดรอแนวทาง 3 ตัวบนคนศรีเกษเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนชนอยู่ที่ 0 ว่าซั่น แนวทางของแอดเคอี งวดที่แล้วได้ 0 งวดนี้ 0 ตัวเดียวแค่นๆ พี่น้องให้ยายไพฟันให้บ่ 60 บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ อีหลีเด้ 60 มีสิทธิ์มาได้บนล่างเนาะค่ะเนาะ คันยายไพอ่านเบิ่งเลขแล้ว เอามาคำนวณเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามาคำนวณดูเนาะค่ะ อย่าว่ายายไพเด้อ งวดที่แล้วยายไพก็ฟัน 02 20 มาละ อะไรให้ล่างเนาะ ยายไพว่า 60 ว่ะ งวดนี้เนาะ แม่นบ่พี่น้อง 60 เนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเอาหลายๆ สำนักมาเทียบกันเนาะค่ะ เพราะว่าเด่นมันชนกันอยู่ที่ 6 กับ 0 บนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนูน้ำสมายเนาะค่ะเนาะ หนูน้ำสมายให้มาพี่น้องจ๋า 10 ล่างงวดที่แล้ว 046 มา 6 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ 480 10 ล่างหนูน้ำสมายเนาะค่ะ อ่ะ ชนกันอยู่ที่ 0 อีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งยายไพงวดนี้ ยายไพได้ 5 ล่างเด้พี่น้อง ได้ 5 ล่างเนาะค่ะ ได้ 5 ล่างเด้พี่น้อง งวดที่แล้วได้ 2 ล่างตัวเดียว ขึ้นเทิงเนาะพี่น้องเนาะ เอา ยายไพไว้ 5 กับ 5 ล่างกันบนนำก็ได้เนาะพี่น้อง เพื่อขึ้นบนเนาะจ้ะ ได้ 5 ล่างกันบนก็ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของยายไพเนาะค่ะ แต่ว่าช่องยายไพซีแชนแนลยังบ่ทันบอกเนาะพี่น้องเนาะ บอกช่องนี้เพราะว่ายายไพนั่งคำนวณแล้วเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ 5 ล่างกันบนนำเนาะค่ะเนาะ เด่นล่าง เด่น 5 ล่างกันบนนำเนาะค่ะพี่น้อง ต้องเว้าจังซี่เนาะ เพราะว่าพี่น้องงวดที่แล้วให้ 6 ให้ 6 บนลงล่าง ให้ 2 ล่างขึ้นบนเนาะพี่น้อง เอาซั่นกะบนกันล่างก็ได้ 5 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นเอาแนวทางแอดหนูน้ำมาจับกันกับแนวทางแอดกัปตัน ได้ 2 ตัวล่างตรงอยู่ที่ 03 07 09 43 47 49 83 87 และ 89 สำหรับแนวทาง เพิ่นเอาแนวทางของหนูน้ำสมายมาจับกันกับแอดกัปตันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดตาเนาะพี่น้องเนาะ แอดตาเราบอกว่า 10 บน งวดที่แล้วให้ 0 02 งวดนี้แอดตาบอกว่าให้ 0 คือเก่าพี่น้อง หั้นแน่ 06 กันเนาะพี่น้องเนาะ ข้างเทิงบ่พี่น้องคะ ว่าไปตามสูตรเนาะค่ะ 06 07 มักกะจั่งจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า